วันนี้ BESTER EATS จะพาทุกคนไปกินสุกี้เจ้าเด็ดย่านโชคชัย 4 กันที่ร้านสุกี้หมูกระทะกองปราบร้านนี้เขาเปิดมากว่า 30 ปีแล้วนะคะ เขาเป็นร้านดังที่นี่เลย พอเข้าไปในร้านคนก็เยอะเลยค่ะ เขาจะขายทั้งสุกี้หมูกระทะ ข้าวหมูอบไก่อบต่างๆ ค่ะ วันนี้เราเลือกเป็นสุกี้มื้อดึกเบาๆ 2 จาน เมนูแรกเป็นสุกี้น้ำทะเล จะใส่กุ้งหมึกและปลา ได้ตัวใหญ่เป้งๆเลย น้ำซุปหวานมาก กินกับน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านคือเข้ากันสุดๆ น้ำจิ้มของเขาจะมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนกับร้านอื่นเลยค่ะ จะออกรสเปรี้ยวนำ พอกินเข้ากับสุกี้แล้วคือเข้ากันมาก ส่วนจานนี้เป็นสุกี้แห้งรวมมิตร รวมมิตรเขาจะใส่เป็นหมูไก่และก็ตับนะคะ พวกเครื่องเขาจะให้ชิ้นมาใหญ่ ๆ เต็มปากเต็มคำให้มาจุกๆเลยค่ะ เส้นวุ้นเส้นเหนียวหนึบดีค่ะ กินกับน้ำจิ้มสุกี้ของทางร้านเข้ากันอีกแล้ว ใครอยากมาลองร้านสุกี้ขวัญใจชาวลาดพร้าว พิกัดร้านสุกี้หมูกระทะกองปราบ อยู่โชคชัย 4 ตรงข้ามกับกองปราบเลยค่ะ เยื้องๆกับโชคชัย 4 ซอย 18 เลยนะ